โอเค เริ่มถ่ายแล้วนะเนี่ย
ผสมดินไว้
อืม
ตัวเองก็พูดอยู่ว่าแม่กำลังผสมดินไว้ปลูกแคคตัสเป็นสูตรของเราเองนะคะโอ้โหแคคตัส
ใช่
งามงามค่ะ
ฟูมากเลยถ้าใครสนใจติดต่อขอซื้อได้นะคะ
ดินสูตรนี้งามมาก
งานของบ้านมนเทียนทอง
จากที่ไม่มีดอกดอกฟูมากเลยค่ะดอกฟู
ฟูเลย เดี๋ยวเราจะดูหน่อย
<laughs>
<laughs> ดอกฟูมากเลยค่ะ ฟูมากเลย นี่คือวิธีการผสมดินนะคะ
งามจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าพิสูจน์แล้วแค่ใส่ไว้ในถุงปรากฏว่า ยังมีต้นไม้งอกเลย
รากงอกค่ะ
รากงอกเลย งามค่ะ
ไม่รู้รากอะไรเหมือนกัน เอาไว้เมื่อกี้นี้เหมือนถั่วลิสงเลย
ถั่วงอก
ไม่ใช่
<chuckles>
เม็ดข้างในมันหัวมันไม่ใช่ถั่วงอก หัวมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราต้องคลุกเคล้าให้มันส่วนผสมทุกอย่าง มันเข้ากัน แม้กระทั่งทราย กระทั่งปุ๋ยที่แบบว่าเราใส่อยู่ข้างล่างเราก็ต้องคนขึ้นมาให้หมด
แล้วเป็นความลับไหมที่จะเปิดเผยสูตร
ก็ ปกติแล้วมันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร มันสูตรใครก็สูตรใครหัดลองทำแบบประมาณว่า นี่ก็ใส่ส่วนผสมเท่ากันทุกอย่าง ยกเว้นดินที่จะเอามาผสมน่ะแพ็คไอ้ดินที่เอามาผสมส่วนผสมทุกอย่างอีกทีหนึ่ง ทุกอย่างใส่ผสม ขันตัวอย่างเงี้ย อย่างละสอง ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ย เพอร์คูมิไลเพอร์คูมิไลท์อะไรอย่างเงี้ย ใส่ผสมกันสองทรายก็ สองเหมือนกัน
เฮ้ย
แล้วก็ดินปลูกต้นไม้หนึ่งถุง
เขาห้าม บอกสูตรคนอื่นอย่าเอาไปใช้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกก็เราทำช่อง
มาซื้อแทน
เราทำช่องธรรมะ
โอ้ย อันนั้น
นี่ จากที่ไม่เคยมีดอกเลยพอใช้ดินสูตรของเราเองดอก
ดอทฟลูมากค่ะ
บาน เขาห้ามบอกสูตร
<laughs> เขาห้ามบอกสูตรแต่เราทำช่องธรรมะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ให้ทาน จะได้มีจาคะ <laughs> เราสอนธรรมะไปในตัว <laughs>
เดี๋ยวคนก็ไม่มาซื้อเราแล้วเขาไปทำขายแล้วเขาก็รวยรวยเอา
นี่ไง เหลือแต่ราก
แล้วเราสร้างคนรวย
ต้นไปละ ไม่ต้นไปไหน
เราจะได้สร้างคนรวย
สร้างคนรวยแล้วตัวเองก็จนไง
ไม่เป็นไรเราแค่พอมี
เอาไว้ที่อุบพิสูจน์ได้แล้วค่อยให้เขาบอกบ้างแกไม่ต้องบอกสูตรใครเพราะว่า สูตรนี้อาจจะขายรวยได้เป็น หลายร้อยล้านนะ
แต่ว่ามันเต่งตึงจริงๆ ยอมรับเลยจากที่ต้นที่มันแบบ ไม่คิดว่าจะงามอ่ะ อยู่ดีหัวใหญ่ขึ้นมาเฉยเลย
ทุกอย่างเขาต้องมีความลับของบ้าน
ดู
ห้ามบอกหมด
แบบว่าคือ จากต้นที่แบบว่าแฟบๆอยู่ ไม่เจริญ พอใส่ดินนี้เข้าไปรากเดินเลย
งามแงะ
หัวใหญ่ขึ้น ไม่ต้องดูอะไรหรอกที่เราไปซื้อต้นไม้มาจากไอ สนามหลวง2อ่ะ วันนั้นอ่ะ วันเดียว ไปซื้อต้นไม้มาวันที่ไปงานศพ พอเสร็จเอามาเปลี่ยนดินสูตรนี้แหละ วันนั้นผสมพอดี เปลี่ยนดินสูตรนี้ จากต้นนั้นพอดี พออีก3วันมาเจอ โอ้โห เขียว เขียวแล้วก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งหัวใหญ่ขึ้น แล้วก็แตกดอกเลย ตุ่มดอกเลย
ไอ้
ก็คือพิสูจน์ได้ว่า โอเค ดินบ้านเราใช้ได้ ส่วนผสมโอเคดี ใช้ได้ ดูจากต้นไม้หลายๆต้นที่ไม่เคยออกดอกแล้วออกดอก
ใครอยู่แถวบ้านมนเทียนทองก็แวะมาชมได้ค่ะ เอาให้พ้นโควิดซะก่อน
แวะมาซื้อนะคะ
แวะมาซื้อได้นะคะในบ้าน ถึงจะปิดบ้านก็เปิดขายได้ ถ้าเกิดอยากจะมา หรือถ้าลงรูปไหนแล้ว สนใจ ถ้าแม่ชีลงรูปไหนแล้ว พี่ๆน้องๆสนใจก็ วงกลม
ทักมาได้
แค ปหน้าจอแล้ววงกลมมาถามราคาได้นะคะ ขายทุกต้น
ค่ะ
แต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยขายเท่าไหร่ เพราะว่า ช่วงโควิดเนาะ อาจจะแบบว่างดเข้าบ้านนิดนึง บ้านใครบ้านมันก่อน
ไม่ต้องนานนะคะ
นี่กำลังจะทำกันบ้านด้วยนะเนี่ย
ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ ใกล้คั่วกันแล้ว ก็จะได้ดินสูตรที่เราต้องการ สูตรใครก็สูตรใคร บ้านใครก็บ้านใคร แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบ้าน บางทีบางคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ย ดินบ้านฉันดี
เอ้ยเปลือกไข่ก็ดีนะ ทีหลัง เราใช้ไข่มากเราเก็บไว้ก็ดี
นี่มีอีกวิธีหนึ่งที่ยังไม่เคยได้เอามาผสมร่วม มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำว่าให้ใส่ ถ่าน ละเอียดทุบละเอียดเลยอะละเอียดเลยอะบดละเอียดเลยอะ
อย่าว่าแต่เป็นละเอียดเลยสมัยพ่อทำเนี่ย พ่อปลูกด้วยถ่านเป็นก้อนเลย งามมาก
ไม่ก็เหมือนพี่เอกอะเมื่อวานพี่เอกเขาก็ปลูกเขาใส่ถ่านเพราะพี่เอกอาจจะปลูกใส่ถ่าน
แคคตัสเนี่ยพ่อเอาเป็นว่าตั้งแต่สมัยพ่อปลูกเนี่ย
เคยถามว่าทำไมเขาถึงปลูกใส่ถ่านเขาบอกว่า ก็บ้านเขาเวลาเขาทำต้นไม้กันเขาก็ปลูกใส่ถาด ก็เลยเป็นที่รู้กันว่าอ๋อ
เขาจริงๆแล้ว ดินปลูกแคคตัสเนี่ยเขาจะมี3ส่วนตอนสมัยพ่อทำนะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ต่อโรงเรียนในร้อยเนี่ย มันจะมีดิน ทรายแล้วก็ถ่าน
เปียกบอกดินที่เป็นถุงนี่ส่วนใหญ่จะมีเชื้อราอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วเพราะเราซื้อถุงมาตลอด
สมัยนั้นไม่มีดินขายนะต้องทำเอง คือสมัยก่อนนี้ไม่มีดินขายนะ พ่อผสมเอง ก็ตอนสมัยปีประมาณ 2,500 อ่ะ พ่อผสมดินเอง
เขาคงผสมอย่างนี้แหละก็คือเอาทุกอย่างส่วนผสมที่มันแบบ ลดความชื้น อะไรอย่างเงี้ย
ถ่านเนี่ยแหละถ่านเนี่ยเป็นตัวดูดความชื้นได้ดีมาก แล้วเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคเนี่ย
อ่ะอ้อย นี่อยู่นี่ถุงครึ่งถุงกับ แล้วไปลากมาทำไมวะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องป่นถ่านแล้วล่ะ
ไม่ถามก่อน น่ะข้างใต้น่ะ
ขี้เถ้าแกลบเนี่ยเป็นตัวเร่งราก
แต่ขี้เถ้าแกบมันชอบเป็นเชื้อราส่วนมาก ขี้เถ้าแกบขุยมะพร้าวอ่ะจะทำให้เป็นเชื้อราพอนานๆไปอ่ะมันจะเป็นเชื้อราก็เลยตั้มก็เลยตัดใจว่าไม่นิยมใช้ขุยมะพร้าวสำหรับแคคตัส สังเกตได้แคคตัสที่ตั้มปลูกเองในบ้านเนี้ยจะไม่ค่อยใช้ขุยมะพร้าว เพราะว่าขุยมะพร้าวจะใช้เฉพาะถังทองพวกนั้นนะใช้ขุยมะพร้าวไอ้ต้นไม้ลำอ่ะแต่ถ้าเป็นไม้พวกเนี้ยพวกเมมพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช้ผงขุยมะพร้าวเพราะว่าหนึ่งขุยมะพร้าวมันจะ เป็นเชื้อรา นำรา นำแมลงได้ดีก็เลยตัดใจว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่า แมลงมันก็ ไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เราก็เลยไม่เอาดีกว่า ไม่ใช้ดีกว่า เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือใช้ทรายเป็นตัวนำเนี่ยแหละ ทรายนี่แหละเป็นตัวนำที่ดี นำไม่ให้ชื้น
ก็นั่นแหละสูตรดินปลูกดั้งเดิมก็คือดินทรายถ่าน3 อย่าง
คือยังมีความคิดอยู่ว่าถ้าเกิดสมัยก่อนเนี้ยเออรู้ว่าแคคตัสน่ะอ๋อทำไมคุณย่าหญิงถึงชอบปลูกแคคตัสอ๋อเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองเออถ้าเราเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าตอนที่เราไปบ้านคุณย่าหญิงเออไปช่วยรดน้ำต้นไม้ให้เขาแล้วเขาให้เงินเราวัน เหมือนจ้างเรารดน้ำต้นไม้อะทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยที่เราไปหาเขาอย่างเงี้ยเออแล้วเรา คือถ้าเราปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าโอเคฉันชอบแคคตัสนะฉัน
พ่อปลูกตั้งแต่ก่อนคุณย่าหญิงได้ซ้ำไป
เออ ก็พ่อตอนพ่อปลูกตั้มยังไม่ได้เกิดไง
2,500 อ่ะพ่อปลูก
เออ นั่นแหละแต่ถึงตั้มยังจับต้องไม่ได้เพราะตั้มยังไม่เกิดไงแต่ในเมื่อที่ตั้มจับต้องได้ก็คือตอนที่ไปบ้านคุณย่าหญิงก็คือช่วงนั้นก็คือได้ไปรดน้ำให้เขาก็คือรู้ว่าโอเคเนี่ยมันแพงรู้อย่างเดียวว่ามันแพง รู้อย่างเดียวว่าแคคตัสมันแพง
ไม่เอากระดาษหนังสือพิมพ์รองอะเธอ
เราก็เลยไม่จับต้องมันเราก็คิดว่ามันเป็นไม้ที่โอเคมันต้องแพงนะซื้อมาเท่านี้เท่านี้เพราะคุณย่าบอกว่าระวังมันหักนะลูกมันแพงอ่ะย่าชอบพูดอย่างนี้พอคุณย่าพูดมาแบบนี้ปุ๊บเราก็เลยไม่กล้าจับต้องเพราะเราก็คิดว่าโหต้นหนึ่งมันต้องเป็นพันเป็นหมื่นแน่เลยว่ะเออเราก็ไม่เคย
จะได้ไม่เลอะ
ที่ป้าหมูปลูกอะต้นละ20,000หัวละ20,000
เล่น เราก็เลยไม่เล่นเลยดีกว่าไม้นี้เราก็คือไม่นิยมเอามาปลูกเพราะว่าถามว่าเราเป็นคนชอบต้นไม้ไหมเราชอบแต่เราก็คิดว่าโหต้นหนึ่งราคาเราจับต้องไม่ได้เลยว่ะแม่งต้องแพงแน่เลยแม้กระทั่งตอนที่เลี้ยงใหม่ๆอ่ะตอนที่เข้ามาหลังจากที่กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วเริ่มเลี้ยงใหม่ๆอ่ะเราก็ยังมองว่ามันก็แพงนะเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเลี้ยงก็คือต้นหนึ่ง700 800อ่ะเออก็เรามองว่าเออมันแพงแต่พอเราได้มาเรียนรู้จริงๆอ๋ออันนั้นเราซื้อเวลาไอ้ที่มันแพงเพราะว่ามันมีดอกแล้วมันซื้อเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าอยากไม่ซื้อเวลาเหรอเราก็เลยไปจับต้น20 25 30 100 หนึ่ง
เราซื้อไอเดียด้วย
พอเราเริ่มจับมาเยอะๆปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงอกงามมาจนทุกวันเนี้ยเยอะแยะไปหมดเต็มบ้านไปหมดไม่มีที่จะไว้แล้วด้วยซ้ำ
แผ่นกล้องให้ดูเต็มบ้านยังไง ไม่มีที่จะไว้แล้วค่ะผู้ใดสนใจเอาไปไว้ที่บ้านบ้างก็เชิญค่ะ
คือมันเยอะไปหมดคือแบบมันไม่รู้จะแบบ
มันเยอะไปหมด
ซ้ายขวานี่แบบโอ้โห
มันเยอะไปหมด
ไอ้ที่ยังไม่ใส่กระถางก็มีอีก
ค่ะ มันเยอะไปหมดค่ะโควิดหมดแล้วก็เชิญได้ที่บ้านมนเทียนทองนะคะ
โอเค
เอ้ยพี่เอาโทรศัพท์ออกไปไหน
เอาละค่ะวันนี้ก็ introduction สวนแคคตัสบ้านมนเทียนทองเดี๋ยววันต่อๆไปอาจจะนำเสนอเทคนิคแปลกๆอีกนะคะเอาตั้มสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีนะคะ
<laughs> เจ้าของค่ะเจ้าของบ้านนี้มีหนาม <laughs> ค่ะเชิญนะคะคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายที่ชมอยู่ก็ได้ค่ะนิมนต์ได้ <laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอให้